ขอของหน่อย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย
ผนึกหินไฟ วิชานินจาฟื้นฟู
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
เยี่ยมเลย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ